Movie Shake สนับสนุนโดย True ห้าจี อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ แฟนๆ ของตำนานอย่าง Whitney Houston ห้ามพลาดนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง I Wanna Dance with Somebody ภาพยนตร์ชีวประวัติของ Whitney Houston ที่มีเสียงร้องอันทรงพลังจาก Sony Pictures โดยได้ Naomi Ackie จาก Star Wars The Rise of Skywalker มารับบทนี้ครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะพาผู้ชมย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเธอ ไปสู่จุดที่สูงที่สุดของ Whitney Houston ที่ต้องผ่านทั้งการวิจารณ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งมีแฟนเพลงอันล้นหลาม และการร้องเพลงชาติในงานซูเปอร์โบว์ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ อย่างมาก นอกจากนี้ครับยังมีการนำเสนอมุมมองของเธอและโรบินครอฟอร์ดที่รับบทโดยนาเฟซ่าวิลเลียมส์พร้อมเล่าถึงความสัมพันธ์อันวุ่นวายกับบ๊อบบี้บราวน์ที่รับบทโดยแอชตันแซนเดอร์แฟนหนุ่มและคนสนิทของเธอ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คาซีเลมอนจากแฮร์ริเอตและอีฟเบยูมารับหน้าที่กำกับซึ่งเขียนบทโดยแอนโทนีแมคคาร์เทนครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Movie Shake.